เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า
อ่า คุณจะจานหรูได้ยังไง
จัดจานแบบฝรั่งเศสจะเป็นยังไงนะครับผมบางทีก็มีเศษฝรั่งบ้างฮะ
หืม หื
มันก็จะแบบแตกละเอียดอะไรเงี้ยครับ
ม
หนุ่มหล่อสายอาร์ตคุณพ่อลูกหนึ่งคนนี้ ตูมตาม ยุทธนา บอกเลยว่าทุกวันนี้ขอทุ่มเวลาทุกอย่างเพื่อครอบครัวแสนน่ารัก ที่ยอมเปลี่ยนมุมอิ่มสุขทุกมุม ทั้งออกแบบตกแต่งเลือกเฟอร์นิเจอร์เองทั้งหมด โดยเฉพาะมุมอิ่มสุขมุมโปรดมุมนี้
สวัสดีครับผมตูมตาม ยุทธนาจ้า
การตกแต่งบ้านใหม่
แต่ว่า
ตกแต่งอย่างไรเขาวางงบไว้แค่สี่ห้าแสนทะลุไปสองล้านเลยคืออะไรคะ
อันนี้
แต่จุดที่นอนเนี่ยถามว่าเจ้าบ้านหรือคนที่อยู่นอนแล้วมีผลกับชีวิตตัวเองไหมคำตอบคือมี
กับเมนูที่มีชื่อว่า
ครับผม สเต็กแซลมอนซอสสเต๊ะ
เวิร์กพอยต์ ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไร ให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งวันนี้บอกเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณพ่อป้ายแดงนะคะ ที่สำคัญเป็นคนที่ตั้งใจมากๆกับทุกอย่างที่ลงมือทำ โดยเฉพาะการตกแต่งบ้านนะคะ วางงบไว้ประมาณ สี่ห้า แสน แต่ตอนนี้ทะลุไป สอง ล้านแล้วค่ะ เพราะอะไรต้องติดตามนะคะ แต่ก่อนจะเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
สวัสดีครับผมตูมตาม ยุทธนาจ้า และนี่ก็คือมุมโปรดในบ้านอิ่มสุขของผมนะครับผมนั่นก็คือครัวนั่นเอง ซึ่งก็เป็นแบบนี้ ซึ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชอบแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขอยู่ในนี้ครับผม ไม่ว่าจะเป็น โซนนี้ โซนนี้คือโซนบาร์กาแฟ โซนนี้ก็เป็นโซนบ้าน โซนข้างในนะครับ living room living area นะครับก็จะมีตรงนี้ งานอาร์ตงานศิลปะ นี่นี่ผลงานน้องหลี อันนี้ผลงานน้องหลี นี่ผลงานของผมเองนี่ผลงานน้องหลี นะครับ ก็จะเป็นโซนแบบตั้งงานอาร์ตแล้วก็เป็นโซนนั่งทานข้าวคุยกันตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แหละครับนี่แหละครับบ้านอิ่มสุขของผม มีความสุขมากที่ได้อยู่บ้านครับ
โอ้โห เรียกว่าหล่อทะลุจอมากๆ ที่สำคัญเป็นทั้งคุณสามีแล้วก็คุณพ่อดีเด่นด้วยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องยุทธนาเปื้องกลาง หรือน้องตูมตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ปรบมือ เจ็ดหมื่นคน
เจ็ดแปดหมื่นคนระดับบ้านอิ่มสุขต้องขั้นกว่านะคะต้องเรียกน้องตูมตามเพราะว่าเป็นน้องชายที่น่ารักของเราในวงการจากเส้นทางความสำเร็จทั้งหมดวันนี้มาบ้านอิ่มสุขต้องไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ แน่นอนครับผมจะหยิบยกเรื่องราวที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้เจอมาก่อนมาให้ฟังครับผม
นี่เจ๋งสุดๆต้องที่บ้านอิ่มสุขของเรานะคะมุมอิ่มสุขเยอะมากๆขอเริ่มกันก่อนเลยกับมุมอิ่มสุขล่าสุดคุณพ่อป้ายแดงที่น้องอะไรคะ
<laughs> ครับผม ครับ ชื่อน้องรินนาครับรินนานี่ก็จะผสมมาจากชื่อผมแล้วก็ภรรยาครับผมก็คือยุทธนากับอัธริญญา
อุ้ย ค่ะ อุ้ยน่ารักมากๆโรแมนติกแล้วลูกสาวขี้อ้อนไหมคะ
เอามาผสมกัน <laughs> ขี้อ้อนมากครับจริงๆแล้วผมกับอาลีเนี่ยจะเลี้ยงลูกกันเองครับเลี้ยงลูกกันเองยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยที่
อืม ค่ะ ไม่มีพี่เลี้ยงช่วยเลย
ไม่มีเลยครับ
ว้าวเก่งมาก
เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าเราจะดูแลกันเองอยากจะทำความรู้จักลูกทั้งหมดในช่วงเวลาสตาร์ทตั้งแต่ตอนท้องมาจนถึงคลอดมาจนหกเดือนอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อุ๊ยน่ารักมากๆ ก็เลยอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับพวกเขาด้วยการตกแต่งบ้านใหม่
ใช่ แต่ว่า
ตกแต่งอย่างไรเขาวางงบไว้แค่
อันนี้
สี่ห้าแสนทะลุไปสองล้านเลยคืออะไรคะ
<laughs> เอาไว้ต้อนรับลูกครับจริงๆแล้วคือเมื่อก่อนน่ะเราอยู่สามีภรรยาเนี่ยคือด้วยความเหตุผลที่ว่าเรายังไม่มีลูกเนี่ยบ้านมันยังไม่ปลอดภัยครับ
โอ้โฮ ครับ
บ้านมันมันเหมาะสำหรับผู้ใหญ่แต่มันไม่เหมาะสำหรับเด็กก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลั๊กไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำของอ่า
อื ม อา บันไดด้วยนะ
กันยุงต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันยังไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กก็เลยคุยกับน้องหลีว่าเราทำบ้านใหม่ดีกว่าเราเราซ่อมแซมใหม่แล้วก็ปรับปรุงส่วนที่มันแบบควรจะซ่อมแซมอะไรเงี้ยให้หมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
วางงบไว้สี่แสนสตาร์ทนะครับรอบแรกก็เลยไปเจ็ดแสนแล้วก็ยังไม่เสร็จอีกล่อไปล้านหนึ่ง
ครับ ครับ อือฮึแล้วสปิดท้าย
ไปอีกสุดท้ายสองล้านกว่า
จะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับคนตกแต่งบ้านนะคะทุกคนจะทะลุหมดเลยที่วางไว้
<laughs> มันบานมันบาน
นะเพราะมันเป็นความสุข
ครับ
ที่สำคัญนอกจากจะเป็นคนทำงานที่เก่ง ดูแลครอบครัวเก่งแล้ว
ครับ
ก็ยังเป็นศิลปิน ใครจะทราบคะ วาดรูปเก่งมาก
อ๋อ <laughs> ก็ประมาณหนึ่งครับ
ใช่ไหมคะ แล้วพากันวาดรูปกับคุณภรรยา
ครับอย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะเล่าเรื่องที่คนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้อะไรเงี้ยครับก็คือผมอ่ะเป็นคนเรียน
ครับ
art อยู่แล้วครับผมแบบผ้มเรียนสถาปัตย์พอเข้าวงการเนี่ยมันไม่มีเวลาก็เลยย้ายมาเป็นแบบนิเทศศาสตร์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ยังแบบทำงาน
โอ อืม
art มาโดยตลอดมา match กับภรรยา
ค่ะ
น้องหลีเขาก็ชอบงาน art เขาชอบอ่านหนังสือเขาชอบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับบทความเกี่ยวกับอะไรเงี้ยมันมันซึ่งมันมา merge กันแล้วมันก็ทำให้ชีวิตเรามันลงตัวตรงที่ว่าเอ่อเราสร้างงาน
ตายแล้วน่ารัก ครับ อื ม
art ด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั่วโมงยามของการวาดภาพ
นี่พี่ฟังแล้วพี่ขนลุกแล้วนะเนี่ยคุณสองคนเป็นคู่บุญกันอะไรจะขนาดนั้นเนาะ
ครับ
ทุกอย่างแบบ
สาธุครับ <laughs> ครับ
แล้วลงตัวกันชอบอะไรเหมือนกัน
ครับ
น่ารักมากๆเลย
ครับ
โอ้
โอ
สุดยอด
้
สุดยอดจริงๆ
ครับผม
คือทุกอย่างสร้างสมดุลในชีวิตเราต้องใช้คำนี้เลยเนาะทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
balance หมดเลยทั้งการทำงาน
ครับ
การดูแลครอบครัวแล้วก็งานอดิเรกที่เราชอบด้วย
ครับ
แล้วเรื่องฮวงจุ้ยในบ้านล่ะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วผมก็จะมีคุณแม่คอยช่วยดูบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเราจะพยายามจัดสรรบ้านของเราเนี่ยให้เป็นที่ที่เราเดินเข้ามามันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นคำถามที่จะมาถามอาจารย์วันนี้คืออะไรคะ
ครับ อยู่บ้านนี้เนี่ยสนุกสะดวกสบายแต่มันก็ยังมีความเหนื่อยผสมผสานอยู่อยู่มากยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นที่ตำแหน่งนอนหรือเปล่าอยากถามว่าตำแหน่งที่นอนของเราเนี่ยเราเป็นเจ้าบ้านเนี่ย
อ่าเพราะอะไร ครับ
เราควรนอนหน้าบ้านหรือหลังบ้านครับ
อ๋อ ระหว่างเรากับคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับคือมันจะมีห้องคุณพ่อคุณแม่ที่ที่อยู่หลังบ้าน
ค่ะ
แล้วผมมานอนหน้าบ้านกัน
สรุปแล้วจะวัดว่าคุณพ่อคุณแม่กับเรา
ครับ
ซึ่งคุณพ่อแม่เป็น เป็นผู้ใหญ่ในบ้านของเรา หรือตัวเราซึ่งเป็นคนซื้อบ้านหลังนี้เองตกลง
ใช่ ใช่เราเป็นเจ้าของบ้าน
เราควรจะอยู่ด้านหน้าบ้านหรือโซนห้องหลังบ้าน
ครับ
โอ้โฮ เป็นคำถามที่โดนใจนะ เพราะว่าเคยมีคนเถียงกันเรื่องนี้เหมือนกันนะ
แล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอดใจรอฟังคำตอบจากอาจารย์นะคะ
อืมครับ ครับ ได้ครับ
ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข พร้อมคำถามโดนใจของตูมตาม
เพราะว่าภรรยาคือความสุขของผมครับ
และถ้าเอารูปเขาออกก่อนนั้น
ผมจะซวยครับผมจะซวยครับ
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
เย้ โอ้โห กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของคุณตูมตามนะคะเป็นคำถามที่หลายคนคงจะรอฟังคำตอบเพราะว่าเถียงกันมานานแล้ว
เออ ครับผม ครับผม จ้ะ ใช่ครับ
ตกลงเจ้าบ้านอยู่โซนหน้าบ้านหรือหลังบ้านพร้อมฟังคำตอบนะคะพบกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะ
ต้องหน้าข้างหลัง ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอแล้วก็คุณตูมตามยุทธนานะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอคำตอบแบบชัดเจนเรื่องจุดห้องนอนของเจ้าบ้านว่าควรอยู่โซนไหนของบ้านดีคะ
คำถามน่าสนใจมากคือเราเป็นเจ้าของบ้านหรือไม่เจ้าของบ้านไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับเพราะบางครั้งเนี่ยคนเราอาจจะยังไม่มีบ้านก็ได้ไปเช่าบ้านอยู่ก็ได้นะครับแต่จุดที่นอนเนี่ยถามว่าเจ้าบ้านหรือคนที่อยู่นอนแล้วมีผลกับชีวิตตัวเองไหมคำตอบคือมีอย่างที่บอกไปนะครับว่าห้องนอนหลักสำคัญของคนที่เป็นเจ้าของบ้านหรือคนที่อยู่ในพื้นที่บ้านเป็นหลักเนี่ยห้องนั้นจะต้องเป็นห้องที่มีความสำคัญและมีพลังงานดีที่สุดครับฉะนั้นสิ่งที่แนะนำคือห้องนอนนั้นควรจะมีจุดที่สำคัญไม่ว่าจะอยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้านก็ตามนะครับแต่จะต้องมีองศาที่ดีต่อชีวิตของเจ้าของบ้านซึ่งตรงนี้สามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดหรือแม้แต่การไปดูในเรื่องของชัยภูมิมงคลในพื้นที่ตรงนั้นดังนั้นนะครับคำตอบจะตอบง่ายๆว่าถ้ารู้สึกว่าบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วเราเหนื่อยเราหนักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบ้านอาจจะเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของเราก็ได้ฉะนั้นถ้าเกิดมีบ้านมีห้องนอนสิ่งสำคัญที่สุดนะที่ผมย้ำอยู่เสมอเลยคือทิศนอนของเจ้าของบ้านคนที่อยู่ในอาศัยในบ้านที่เป็นหลักเลยนะครับควรจะนอนในตำแหน่งที่หันหัวไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณตูมตามสวัสดีครับ
โห
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
อาจารย์นะคะให้คำตอบเรียบร้อย
ครับผมเดี๋ยวก็คงต้องไปไปปรับลองไปจัดแจงดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ให้ออกมาดีที่สุดนะคะนั่นคือความเชื่อเป็นกำลังใจให้เราส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีเกมด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะเกมสะท้อนตัวตนของคุณตูมตามยุทธนาเพราะว่าถ้าตอบแบบไหนรู้เลยว่าคุณตัวจริงเป็นไง
อ๋อครับผม ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
บ้าบอ <laughs> พร้อมครับ
อุ๊ย พร้อมนะคะ ไปกันเลยค่ะกับเลือกออกเลือกเข้า in out สร้างสุขค่ะ
มาแล้วจ้า ได้เวลาที่เราจะมาล้วงลับตัวตนของ daddy ตูมตาม กับเกมที่จะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาดูกันว่าแต่งบ้านเก่งขนาดนี้จะเล่นเกมเก่งหรือเปล่า
พร้อมนะคะ
ครับ
เริ่มกันเลยกับคำถามแรกเลือกออกก่อนค่ะถ้าจะให้คุณตูมตามตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้านยกให้คนอื่นไปเลยจะเลือกอะไรระหว่างภาพวาดที่วาดโดยฝีมือคุณภรรยาสุดที่รักค่ะ
ครับ ครับ
กับภาพถ่ายที่ถ่ายโดยฝีมือ professional ของคุณเองเลยนะคะ
ครับ
เลือกเลยค่ะ
เอาภาพถ่ายผมออกไปครับผมเอาภาพถ่ายผมออกไปครับผม
คุณไม่ต้องคิดนานใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับผมเพราะว่าภรรยาคือความสุขของผมครับ
และถ้าเอารูปเขาออกก่อนนั้น
ผมจะซวยครับผมจะซวยครับ
โอ้โหรักมาก
ครับ
รักมากแค่ไหนกับภรรยาคนนี้คะ
เป็นคนสุดท้ายอะครับในชีวิตอยู่แล้วไงครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องเป็นเขาแล้วครับ
ตอนนี้คุณภรรยายิ้มหวานหน้าจอแล้วนะคะ นั่นคือเลือกออกตอนนี้เลือกเข้าบ้างค่ะ ถ้าจะให้ตัดสินใจสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ในบ้าน คุณตูมตามจะเลือกสร้างอะไร
ครับ
ระหว่างสร้างสระว่ายน้ำสำหรับทุกคนในครอบครัว
ครับ
กับสร้างบ้านเจ้าหญิงให้น้องรินนาค่ะ
สร้างสระว่ายน้ำครับ
อุ้ยตอนแรกพี่ปอเข้าใจว่าจะเป็นบ้านเจ้าหญิงนะเนี่ยเพราะลูกสาวต้องมาก่อนที่หนึ่ง
อ๋อไม่ครับ ลูกผมชอบเล่นน้ำครับผม <laughs>
อ๋อเป็นอย่างนั้นชอบขนาดไหนคะ
เขาอาจจะเป็นเด็กทาสน้ำเหมือนกันด้วยด้วยมั้งครับเขาก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบชอบเล่นน้ำชอบแบบมีความสุขที่ได้แบบแตะน้ำสัมผัสน้ำอะไรเงี้ยเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีสระว่ายน้ำเนี่ยบ้านเราทั้งบ้านจะมีความสุขมากๆเลย
ครับ อือฮึ ว้าวแล้วก็จะเป็นบ้านอิ่มสุขที่ใครหลายคนจะต้องอิจฉาแน่นอนนะคะเอาละค่ะนั่นคือการเลือกของชีวิตของเรา
ครับ ใช่ <laughs>
เพราะเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะ
ครับ ใช่
สุดยอด
ตบมือตบมือ
เราได้เห็นความน่ารักความอบอุ่นในครอบครัวผ่านเกมเลือกออกเลือกเข้า
ครับ
in out สร้างสุขเพราะคุณตูมตามจะเลือกเรื่องของคุณภรรยากับคุณลูกเป็นที่ตั้ง
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะไปทำต่อไปนี้ก็ทำให้พวกเขาเช่นเดียวกัน
ครับ
นั่นคืออะไรรู้ไหมคะ กินหรูหลักร้อยค่ะคุณ
อุ้ยอันนี้ผมชอบ
กับเมนูที่มีชื่อว่าสเต็กแซลมอนซอสสเต๊ะค่ะ
มันไม่ยากหรอครับ
ไม่ยากค่ะคุณค่ะ ฟังดูแบบว่า
ฟังชื่อก็ยากแล้วนะ
ฟังดูดูดูท้อนะคะ
สอนนะครับสอนผมหน่อยนะครับ
เป็นลูกมือเป็นลูกมือ
เอาเป็นลูกมืออีกเหรอครับ
คุณต้องทำได้สิเพื่อคุณภรรยากับคุณลูกไงคะ เป็นอย่างไรตามเชียร์คุณตูมตามในช่วงกินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขค่ะ
ครับ สู้ครับ
และก่อนที่เราจะไปเข้าครัวพร้อมกับหนุ่มตูมตาม วันนี้บ้านอิ่มสุขมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากค่ะ สถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิ โดยดรอิทธิกรศรีจันบาน ประธานกรรมการบริหารบริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิจำกัด สานต่อการจัดการขยะมูลฝอยตามนโยบายของกรุงเทพมหานคร ด้วยโครงการขยะสร้างบุญ เชิญร่วมทอดผ้าป่าขยะ เนื่องในวันรีไซเคิลโลก รับซื้อขยะรีไซเคิลถึงบ้าน เพื่อนำรายได้มอบเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆโรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร และพัฒนาห้องเรียนปลอดฝุ่น ให้น้องๆโรงเรียนรำพระองค์ ราชจำเริญบำรุง ปิดท้ายด้วยการถวายปัจจัย เพื่อพัฒนาสัปปายะสิ่งแวดล้อม ณ วัดลำวังคาสุทธาวาส ท่านที่สนใจสามารถร่วมบุญบริจาคขยะรีไซเคิลได้แล้ววันนี้ สอบถามโทร ศูนย์ แปด เก้า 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 แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
อืมมันน่ากินมันน่ากินแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่สุดยอด สุดยอด สุดยอด
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก ว้าวว้าวได้เวลาที่เราจะไปบุกเข้าครัว เพื่อทำเมนูกินหรูหลักร้อย ผ่านฝีมือของหนุ่มตูมตาม มาดูกันว่าฝีมือและลีลาของคุณพ่อคนนี้จะออกมาเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เย้ กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มตูมตาม ยุทธนา เฮ้ย
ทางนี้
คุณ
สวัสดีครับ
คุณอะไรจะขนาดนั้นคะหมุนจนไม่รู้ว่ามุมไหนเป็นมุมไหนอะไรคะเนี่ย
คุณปอครับ รับรับไปไหนฮะ อยากให้รู้ว่าซึ้งครับ ครับผม
รู้แล้วค่ะว่าทำไมคุณแม่น้องรินนาถึงได้หลงเสน่ห์นะคะคุณคะคุณไม่ยอมวางซึ้งเลยเพราะว่า
ครับผม ครับ ผมเป็นหนุ่มซึ้งครับ
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นซึ้งเลยนะคะซึ้งเข้าห้องครัวเราเลยนะคะไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ครับ
ซึ้งเข้ากินหรูหลักร้อยกับเมนูที่มีชื่อว่า
ครับผม สเต็กแซลมอนซอสสเต๊ะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
โอ้โห อยากรู้เลยว่าสเต็กแซลมอนซอสสเต๊ะจานนี้จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร บอกเลยว่ามีวิธีทำที่ง่ายมาก แถมยังได้จานหรูอีกด้วย คุณผู้ชมสามารถจดสูตรตามได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยค่ะ
โอ้โห่
นี เรียบร้อยนะคะนั่นคือส่วนผสมทั้งหมดของเราพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะกับแซลมอน น
นี
ี่
่
ชิ้นใหญ่มาก
อันนี้คือให้ผมทำเหรอฮะก็บอกแล้วว่าทำไม่เป็น
อึ้งแล้ว ทำเป็นเพราะว่าเพื่อคุณภรรยากับคุณลูก
โอเค
คุณต้องทำได้เริ่มต้นคือคุณต้องทำน้ำซอสสเต็กก่อน
ทำน้ำซอสสเต็กในกระทะนี้
ถูกต้องค่ะอ่าเปิดเตาแก๊สปุ๊บ
อ่าครับผม เปิดเตาโอเค
อ่าจากนั้น
ครับผม
เราก็จะเทกะทิลงไปเลยค่ะ
ลงได้เลย
ลงได้เลยครับหนึ่งถ้วยใหญ่
ลงไปเลยโอ้โห
หนึ่งถ้วยใหญ่ เอาล่ะเริ่มเดือดแล้วนะคะจากนั้นใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับผม
ต่อด้วยพริกแกงมัสมั่นลงไปเลย
อันนี้ก็สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะครับผม
ครับผม
ผงกะหรี่อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ผงกะหรี่อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลย
ใช่แล้วคนเลยค่ะ
อุ้ยง่ายเหมือนกันนะไม่ได้ยากมากครับ
อุ้ยง่ายมาก จากนั้นเราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวอีกสามช้อนโต๊ะครับ
นี่ครับ
และน้ำมะขามเปียกอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำมะขามเปียก
อุ้ย คนทุกอย่างให้เข้ากันให้ละลายเข้ากันเลยนะคะโอ้โหหอมมากคุณคะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาสำคัญก็คือการปรุงรสให้เขาค่ะ
ครับผม อ่า
เราจะใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปสวยๆครับ
โอเค ตามด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองค่ะเขาเรียกว่าเป็นขวดคู่ขวัญในครัวของเรานะคะ
นี่ ครับผมนี่
เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปิดท้ายด้วยหอมเจียวแล้วก็ถั่วลิสงป่นค่ะ
ครับผม
สวยมากค่ะเอาคนเลยค่ะคราวนี้
อืม
สุดยอดน่ากินมากสลับกระทะเลยค่ะคุณ
งวดงวดงวด น่ากินเนาะ โอเคครับ
อ้าวฟึบฟึบ
นี่
เพื่อที่เราจะได้ย่างแซลมอนกันนะคะ
ย่างแซลมอนนะครับนี
ไปแล้วค่ะ
่
เริ่มจากการใส่น้ำมันลงไปเลยประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ
ครับผมใส่น้ำมันสามช้อนโต๊ะนะครับ พร้อมแล้วก็รีไฟลง
เอาล่ะได้แล้วได้แล้วล่ะค่ะลงไปเลยค่ะวิชิ้นใหญ่โตมาก
ครับ
เอาด้านหนังลงนะคะ
ไปแล้วครับ
ต่อไปเก่งมาก
สองชิ้นเลยไหมครับ
สองชิ้นเลยครับ เราจะย่างหนังให้กรอบใช้เวลาประมาณสามนาทีค่ะ
สามนาทีเท่านั้น
แต่ต้องไฟอ่อนนะคะไฟอ่อน
ครับผม แล้วครับนี่นะครับ
อือหือสามนาทีแล้วค่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ครับ อ่า
เอาหนังเขาเริ่มกรอบแล้วคราวนี้นะคะสลับกระทะหน่อยค่ะมาเดี๋ยวปอยกอันนี้ให้ค่ะ
หนังกำลังกรอบ ครับผม ได้ครับ
เอามาเอามาลยกมาเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับคนสวยต้องอยู่เฉยๆฮะ
ใช่ไหมคะอุยตายแล้ว ถ้างั้นก็คือจับอะไรไม่ได้เลยงานเนี้ยเพราะสวยมาก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะย้ายสำมะโนครัวของแซลมอนของเราเนี่ยนะฮะ
อ่าแล้วเราก็เปิดเตาให้กับน้ำซอสนะคะจากนั้นก็นำปลาแซลมอนของเราที่ย่างเสร็จเรียบร้อยลงมาไว้ในกระทะนี้เลยค่ะ
มาที่ฝั่งนี้ ครับผม
เราจะทำให้เนื้อสุกในน้ำซอสเลยนะคะคิดดูสิคะว่าน้ำซอสจะซึมเข้าไปในตัวปลาแซลมอนโอ้โห พูดแล้วน้ำลายไหล เราจะใช้เวลาตรงนี้ประมาณสามนาทีปลาก็จะสุกพอดีเลยค่ะ
น่ากินมันน่ากินแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่สุดยอด สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเราจะ
อ่า
ราดราดน้ำแกงเข้าไปให้ทั่วๆเนื้อปลานิดนึง
ใช่แล้วค่ะน้ำซอสจะได้ซึมเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ
ได้แล้วครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะได้เวลาจัดจานหรูกันแล้ว ชาดามจานหรูของคุณมาเลยค่ะลุยค่ะไหนขอดูฝีมือพ่อตูมตามหน่อยสิ
เย้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า
อ่า คุณจะจานหรูได้ยังไง
จัดจานแบบฝรั่งเศสจะเป็นยังไงนะครับผมบางทีก็มีเศษฝรั่งบ้างฮะ
อือหือ อือหือ
มันก็จะแบบแตกละเอียดอะไรเงี้ยครับ
อันนั้นไม่เอานะฟึบว้าว
อันนี้เป็นสไตล์นะฮะอันนี้มันคือการที่แบบว่า
ที่มันกระเด็นกระดอนนี่มันมันเป็นสไตล์ฟิวชั่น
ใช่ครับ เคยเห็นไหมฮะที่เขาหยอดหยอดนี่มันจะเป็นแบบ
อ่านี่อือหือ จากนั้นนี่เลยค่ะอาจารย์
อาจารย์นะครับ
งามมากเลยค่ะ
นี่ มันจะเป็นแบบอาหารแบบว่า
อื
อือหืองาน abstract abstract
มมา ยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะนี่ค่ะหอมเจียว
ผักชีนะครับบ้านผมเนี่ยชอบใส่แบบ หนัก
โอ้ คุณเยอะขนาดนี้เลยเหรอ?
ๆใช่ครับเพราะว่ามันคือการเสิร์ฟที่ผู้ดีมั่งคั่งเขาจะกินกัน นะฮะ ใช่ครับ
เพราะว่าเรามั่งคั่งใช่ไหม
มั่งคั่งครับเราไม่ต้องไปประหยัดเราไม่ต้อง
เรามั่งคั่ง เราอย่าเขียมโอ
เราอย่าให้ผัก้ชีมันเป็นแค่การโรยหน้าแต่เป็นการโปะหน้าฮะผักชีต้องโปะหน้า
อาจารย์ จัดไปแบบจัดเต็มแบบกินหรูว่างั้น
กินหรูก
เอากินหรูหลักิร้อย
นหรูหลักร้อย
โอเค
นี่
ว้าวอลังการมากเลยค่ะ
เป็นไงล่ะ
และนี่คือกินหรูหลักร้อยฝีมือของหนุ่มตูมตามนะคะ สเต็กแซลมอนซอสสเต๊ะค่ะ วู้ วู้
เป็นยังไงบ้างล่ะคะคุณผู้ชม สเต็กแซลมอนซอสสเต๊ะจานนี้ตกแต่งได้ลงตัวมากๆ สเต็กแซลมอนชิ้นโตคลุกเคล้ากับซอสสเต๊ะแสนฉ่ำแถมอร่อยแบบเนี้ยใช้เงินแค่หลักร้อยในการเนรมิตด้วยนะคะทุกคน
เอาละค่ะ เตรียมพร้อมมากเลยนะคะ จากอุปกรณ์คุณขึ้นมาเลยทันทีทันใด
พร้อมกินแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ปอได้ชิมก่อนนะฮะ
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ
และส่วนที่ผมคิดว่ามันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดของแซลมอน
ผมจะเก็บไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีมาก น้องเป็นน้องชายที่ดีมากเลย
เฮ้ยมาแล้วนะเนี่ยมาแล้วเนี่ยเริ่มได้แล้วโอ้
มาแล้วมาแล้วทำได้แล้ว <laughs> เขามาเปลี่ยนเรา แหม
ผมมอบส่วนท้องให้นิดนึงฮะ
อะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะอุ๊ย
นี่ครับ
ถูกใจอะชอบ
นี่
ชอบอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณครับ
decorate เป็นคำๆให้ด้วยฮะ
ขอบคุณนะคะผักชีครับผักชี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 มั่งคั่ง
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งนะฮะ ผักชีมั่งคั่ง
ผักชีมั่งคั่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทานไม่ได้ต้องเอานิดเดียว
อ่า อันนิดเนียงผู้หญิงสวย
อันนี้นิดแล้วนะ
โอเคค่ะ นิดมาก คุณคะ เอาคืนไปเลยเยอะมาก อ่ะ มั่งคั่งมาก เอาเชิญ อ้าว อื้อหือ
ทีนี้ถึงคราวของผมนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
หุยดูสิ perfect cook ยังชมพูชมพูนิดๆ
หื ม สุดยอด สุดยอด อืม เป็นไงคะคุณ บรรยายหน่อยค่ะ อร่อยยังไงคะ
ไม่น่าเชื่อว่าวิธีการทำที่มันง่ายขนาดนี้มันจะทำให้แบบอาหารที่ออกมามัน
อ่ะ เนาะ
perfect cook มากๆด้วยนะฮะ
ใช่ ขั้นตอนก็ไม่ซับซ้อน
ในการกำหนดเวลาที่แบบว่าทำให้เป๊ะแค่นี้และที่สำคัญคือขอแค่เราใช้ปลาที่มันสดแบบนี้นะฮะแล้วก็น้ำซอสที่มันแบบเข้มข้นอร่อยถูกหลักสูตรแบบนี้
อืม ครับ ครับผมอา ใช่แล้ว โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ปรุงรสของเราตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองนะคะมีคู่ครัวไทย
อันนี้สำคัญ
อร่อยชัวร์ทั่วไทยแน่นอนค่ะ
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นสรุปเลยทำไม่ยาก
ครับ
คุณตูมตามทำได้ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะไปดูสูตรย้อนหลังกันที่
ครับผม
Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ วันนี้มาบ้านอิ่มสุขทั้งทีคุณคะฝากผลงานฝากผลงาน
ครับ ครับผมฝากติดตามชมละครของตูมตามด้วยนะครับบัลลังก์ลูกทุ่งครับผมนี่
นี ตาม่เชียร์ตามให้กำลังใจมาบ้านอิ่มสุขทั้งทีต้องบอกเคล็ดลับความอิ่มสุขแบบง่ายๆฉบับตูมตาม
ครับผม การที่ใช้ชีวิตให้มีความหมายมีคุณค่าและเต็มที่กับทุกๆเรื่องครับ
สุดยอดมากๆค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมบ้านอิ่มสุขค่ะและทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ทาง
ขอบคุณมากครับ
Workpoint ช่อง
ยี่สิบสาม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ลาท่านผู้ชมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคจุ๊บๆค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด เวสบายเดลิเวอรี่